นี่ได้มาแล้วซอสไข่ดิบโชยุครับ
นี่เหรอ
อืม
อุ้
อุ้ย
ย
Amazing อ่ะ ตัวนี้ได้มา สองเก้าเก้า นะครับ ใครอยากลองกินตามกดได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ข้างในเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เปิดปุ๊บตะเรง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทำไมมันลุ่งลิ่งอ่ะ
ได้แปดอัน ตรงนี้จะเป็นไข่ดิบ ตรงนี้จะเป็นซอสโชยุ
ซึ่งวิธีการกินของเขาเนี่ยโคตรเจ๋ง คุณผู้ชมดู เอานะอุ้ยนี่ครับอุ้ยไข่กับโชยุ อู้กลิ่นหอมด้วยครับ เอาเลย
นี่เหรอ
อืม
อุ้ย นี่
คลุกข้าวกับไข่นะครับ ลองชิมดูนะครับ
อืม
อืมอุ้ยมันเค็มๆนวลๆอุ้ยไม่คาวเลยอ่ะ อืม อร่อย นี่ ลองกินกับสาหร่าย
อืม
อร่อยเนาะ
อืม จัง
ไข่ปลาแซลมอน
อื
โอ้โห
ม
นี่น่ากินมาก
อืม อร่อย
คุณผู้ชมมันเป็นเซตมื้อดึกที่ลงตัวมากนะครับ ข้าวไข่โชยุ แล้วก็ไส้กรอกสักอัน อยู่ท้องเลยอ่ะ อร่อยมาก นี่ให้ดูใกล้ๆ Amazing อ่ะ